เบิ่งโลดทุกคน โอ้ยโพดพอนะคะขี้ฝุ่นมื้อนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกันอีกกับสาวสว่างนะคะช่วงตอนบ่ายๆนี่ล่ะของยุโรปเด้อจ้ะ มาเบิง กำลังใจ <laughs> ขอพ่ออยากเบิดคำสิเว้าทุกคน 15 ปีนะคะทุกคนคะของขวัญ15 ปี เราได้กำไรชีวิตเท่านี้แหละ บ่หลายทุกคน ขอจนเบิดคำสิเว้า อันงานก็เร่งเอา เร่งเอาบ่ได้ว่าอย่างอื่นเด้นี่คือพนักงานเด้อค่ะเว้าให้ฟัง ย่างบอกเฮาวันนี้วันดีนะเธอว่าซั่นย่างไปบอกเฮาหัวหน้างานก็ดีวันดีหยังคะเธอเห็นหรือยังรูปเธอโชว์ขึ้นน่ะ โซ่หยังน้อบาดนี่โซ่อีหยังบอกข่อยแน่ อัน 15 ปีแล้วนะเธอทำงานที่นี่อ่ะบ่ซั่นบอกข่อย มาบอกเป็นตาหน่ายแท้15 ปีแล้วติ ป๊าดเกือบแขวคุข่อยว่าจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะด้วยความที่ข่อยแบบคือ สิว่าดีใจก็คือดีใจอยู่บ่ บ่เมื่อยแท้ทุกคนค่ะ นี่คือ เขา félicité เขาบอกเลยนะคะคุณทำงานที่นี่ผ่านไปแล้ว15 ปีทุกคนนี่คือบัตรเขาให้มาบอกเขาว่าเฮาครบรอบ15 ปีแล้วคุณควรจะดีใจว่าซั่นทุกคน โอ้ยข่อยอ่านก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ บ่ได้ให้หยังหลาย จักสิว่าย้านเขาอ้วนคือว่าเขาบ่รู้จัก ได้เขาว่าแซ่บแซ่บเขาก็ให้กล่องเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้เด้หมู่พวกก็ดีผู้ใดผ่านไปแล้วนะคะเฮ็ดงานครบ15 ปีเรียบร้อยทั้งข่อยนี่ตีมาเห็นโอ้ยเนาะ อันบ่มีโบนัสสอดมานำบ่ <laughs> มันหยังดอกเฮ็ดงานแต่ละมื้อเบิ่งหัวฟูๆนี่แหละทุกคนบ่ได้เอาอย่างอื่นมาให้เบิ่งให้ดีกว่านี้นะ ชีวิตเฮานะคะทุกคนสาวสว่างเฮ็ดงานตลอดนะคะบ่ได้ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกไปเที่ยวเนาะอยากจะไปเที่ยวคือกันแต่ว่ามันก็ โอ้ยลางเทื่อมันก็เมื่อยเมื่อยเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เลยอยากพักผ่อนทุกคนค่ะก็เลยอดสาเอานะ สาม ได้เวียกได้งาน <laughs> ต้องบอกจั่งซี้ต้องฟ้าวเฮ็ดซ้ำมีเวียกมีงานเฮ็ดบ่ฉะนั้นแล้วจักเขาสิไล่ออกมื้อใดก็บ่รู้จักนะคะมื้อเฮาช้าลงช้าลงมื้อนั้นล่ะเตรียมพร้อม บ่แม่นหยังดอกตรงนี้ก็พาเข้าก็พาจักหน่อยก็ได้พาอีกล่ะทุกคนว่าตีนบาดนี่ทุกคนบ่ได้ธรรมดานะ นี่ล่ะ สิภูมิใจหรือสิเสียใจซุมเจ้าคิดเบิ่งเอาซอยข่อยนำ ไปละทุกคนคะลองเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติมันสิแซ่บคือจั่งเขาว่าอีหลีบ่สิเหาะได้บ่เฮ้ยเมื่อย